มาหลังจากเมื่อคืนเนี่ย เมื่อวานบ่ไหว กินข้าว มา รีวิวต่อเลย แล้วมันสิยากบ่ สลับโต๊ะ โต๊ะนี้มันสูงโพด พอดีเหลือน้ำจิ้มครีมซาว แล่นไปซื้อชีสมาใหม่ รู้สึกว่าอยาก ครีมซาว ขนมปังแห้งแล้วครับ แต่ว่ายังมีความนุ่มอยู่ เพราะเป็นของแบรนด์ฟาร์มเฮาส์ อ่า ชีสยังกินได้ คือข้างขึ้นนะ ฝากสูเด้อ ต่อบัดนี้ ไก่ ยังบ่แห้ง แต่ว่าก็สิแข็งเพิ่มขึ้นมานิดนึง เพราะมันเย็น เนื้อแน่นคือเก่า ไอ้ชีดา ชีดาหรือเชดาวะ ชีสตัวนี้ชีสแผ่นเนี่ย มันสามารถกินดิบได้นะครับ อ่า ส่วน ส่วนผมเนี่ย บ่มักกินแบบ ยืด กินยาก ถ้า เฮ็ดไปแบบนี้คือผู้ใดสิเอาไปเผาต่อ หรือจะเอาไป อ่า เข้า ให้บอกง่ายง่ายเข้าซึงนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าอยากกินแบบให้มันยืดยืด ถ้าผู้ใดบ่มีเตาเวฟครับ ส่วนผู้ใดมีเตาเวฟก็ สะดวกไปอีกแบบนะครับผม กินเปล่านี่เค็ม ชีสเค็มครับ อู้ เป็นอิหยังที่แบบ เป็นอิหยังที่แบบผมรู้สึกว่าแบบ รู้สึกดีใจนะ เซ็ตสองร้อยที่บ่ได้แถมเป็นแผ่นนี่นะครับ คือ ปาดใส่นี่นะครับ สองแผ่น ใช้แฮมเบอร์เกอร์อีก สองแผ่นนะครับ อ่า แต่อันนี้คิดกันครับ <laughs> ผมว่ามันต้องสิบสองขึ้นอยู่แล้วนะครับ แผ่นหนึ่งนะ แผ่นชีสเนี่ย แผ่น ผมเตรียมไว้แต่แรกแล้วนะครับ ทุกคลิปว่าสิรีวิวแบบนี้ แต่ว่า ผมเอาไว้ท่าขายให้ คนที่แบบตั้งใจซื้อเราอีหลีแบบบ่ได้อาจสิเรื่องการขายแบบเกี่ยวแบบว่าเออช่วยน้อง จั่งซี้นะครับ ผมเตรียมไว้ให้แบบเตรียมปาดชีส เตรียมใส่ชีสใส่ อ่า แฮม แล้วก็เอาไก่ไปใส่อีกนะครับ ผมเตรียมไว้แบบนี้ ผมบ่บอก ผมบ่บอกจักคลิปเลยนะครับ แล้วผมบ่รีวิวจักคลิปเลยคือเป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็บ่แจ้งก่อนว่าผู้ใดซื้อ ว่าผู้ใดซื้อผมสิให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเปลี่ยน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นให้ ไก่อ่าโอ่งหนึ่งแล้วก็ แฮมชิ้นหนึ่งนะครับ ให้ฟรีเลยผู้ใดยินดีรีวิวให้ผมผมก็สิไปถ่ายคลิปนำนะครับแต่ผู้ใดแบบเออบ่กล้าออกกล้องก็ผมให้ฟรีนะครับไปส่งกับหม้องพร้อมนะครับไก่ผมก็ไปส่งคือเก่าครับ โอ่งใหญ่ๆจั่งซี้ แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งครับผม เห็นหน่อยๆนี่นะ ผมให้เอิกสองนะ ผมมาซอยให้เพราะมันถูกทอดมันก็ต้องอ่า ยุบลงแล้วเรื่อยนะครับผมแล้วโอ่งผมคัดโอ่งใส่กลางมาครับ เฮ็ดให้ตอนใหญ่สุดเท่าที่เฮ็ดได้นะครับผมเราไปตัดแต่งเติมเอาเองแค่เอาเนื้อลง เอาน้ำจิ้มใส่ชีสใส่หยัง จบเลยนะครับแผ่นชีสให้ไปเรียบร้อย ต่อไปสิเป็นเซตเท่าใดเดี๋ยวผมจะ ไปเตรียมตัวนะครับผม อาจจะเป็นเซตละร้อยหรืออาจจะเป็นเซตใหญ่เลยนะครับ ปกติเนี่ย ในการขายนะครับ เขาต้องโปรโมตแล้วก็อ่า บอกก่อนว่าผมสิลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะอันนั้นจั่งสิได้ยอดขายบ่เลยครับ ผมสนใจแค่ว่าผู้ใดกล้าซื้อผม อยู่นำบ้านเรานี่ไผกล้าซื้อผมนะซึ่งก็มีแค่เจ็ดถึงแปดท่านครับ ผมให้ฟรีเลยครับ ตามที่ผมแจ้งไป ใจใจแฟร์ๆครับ แต่ขอเวลานิดนึงนะครับผมเก็บเงินนิดนึงจั่งใดผมก็ขอขอบคุณแล้วก็ อ่า คำติชมแล้วก็อิหยังต่างๆหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็คนที่อุดหนุนแล้วก็คนที่ติดตามรับชมนะครับ ตามเป้าหมายครับ ค่ายมวย เรียนแล้วก็ พัฒนา ธุรกิจเจ้าของนะครับ ครับผมผมก็ขอลาไปเพียงส่ำนี้นะครับบ่ไหวแล้วอิ่ม สวัสดีครับ